อยู่กับช่องเดิมๆ เก่าๆ ช่อง เอ่อ เมตาสองชิ้นนะครับ เขานั้นน่ะ ปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวผู้อื่นเสียงดังนะครับ เขาผมได้ถ่ายรูปมันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมชอบช่องนี้มากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปกอดู จะเจอรูปเด็กคนนี้นะครับ ที่ไปส่งช่องคนนี้มากเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เขาชอบเมตาสองชิ้นนะ เห็นไหมครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองไปกดไลค์นะครับ ถึงหนึ่งแสน subscribe แล้วครับ แต่ผมกดไลค์แล้วนะครับ นี่กดไลค์แล้วนะครับ นี่ ผมชอบภาษาไทยจริงๆ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไปดูที่ผมถ่ายไว้นะครับ นี่ นี่ที่ผมถ่ายไปแล้วนะครับ อาจจะเบมเต็มหน่อยนะครับ แต่ไม่นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอลืมขอลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย